สวัสดีครับ และนี่คือภาษาอีสาน versus ภาษาอังกฤษ part สองนะครับ เรามาเรียนรู้คำแปลกๆกันครับ
หงายปางงาง หงายไม่เป็นท่า ล้มทั้งยืน ตรงกับคำว่า falling flat on back เช่น When she knows the truth, she has fallen flat on her back. หลังจากที่เราหูความจริงเราก็หงายปางงางนะครับ นอกจากนี้คำว่าหงายปางงาง หรือว่าล้มทั้งยืนก็ยังมีอีกคำหนึ่งในภาษาอังกฤษที่เราใช้ได้เหมือนกัน นั่นก็คือคำว่า collapse นะครับ collapse แปลว่าล้มทั้งยืน หรือยังแปลว่าพังทลายได้ด้วยนะครับ ตัวอย่างประโยคเช่น After attending the military conscription, I was about to collapse. หลังจากที่ข่อยไปเกณฑ์ทหารข่อยก็ล้มทั้งยืนนะครับหงายปางงางนะครับ อาจจะติดใบแดงอะไรประมาณนี้นะครับ มึนตึบนะครับ แปลว่างงมาก ไม่รู้เรื่อง ไม่เข้าใจนะครับ ตัวอย่างคำที่ตรงก็คือคำว่า really confused ครับ ตัวอย่างประโยค The exam makes her really confused. ข้อสอบเฮ็ดให้เรามึนตึบเลยนะครับบ่เข้าใจเลย นอกจากนี้คำนี้ยังแปลว่า ไม่เข้าใจ แล้วก็ไม่รู้เรื่องได้ด้วยนะครับ ก็จะตรงกับภาษาอังกฤษก็คือ has or have no idea ตัวอย่างประโยคเช่น I also have no idea. ข้อยก็มึนตึบคือกันล่ะนะครับเฮาก็มึนตึบคือกันในหมู่เฮาก็บ่ฮู้เรื่องคือกันนะครับ ตะละลอกตอกแตกชูวับชูวับลันลันลา ตะละลอกตอกแตกนะครับ แปลว่า เดินเตร็ดเตร่เดินไปรอบๆนะครับ ตรงกับภาษาอังกฤษคำว่า wander around นะครับ ตัวอย่างประโยคเช่น Why are you wandering around here? นะครับ ตัวมาเดินมาลอกตอกแตกยังอยู่นี่นะครับ มอมอแม่แม่นะครับ แปลว่า อยู่นิ่ง ๆ อยู่เฉย ๆ หน่อยนะครับ ก็จะตรงกับภาษาอังกฤษคำว่า stay still ตัวอย่างประโยคเช่น Hey everyone, keep calm and stay still. I'll be right back. ฟังนะทุกคนนะครับใจเย็นๆเด้ออยู่ซื่อเดี๋ยวข่อยสิกลับมานะครับ
ว่าซั่นนะครับว่าซั่นแปลว่า ว่าอย่างนั้น ประมาณนั้นนะครับ ก็จะตรงกับภาษาอังกฤษคำว่า they said that นะครับ ตัวอย่างประโยคเช่น Uncle Tei has been crying. They said that his wife has already left him. พ่อใหญ่เตยเล่าไห้งากงากนะครับ เขาว่าเมียเล่าป๋าว่าสั้นนะครับ โอ้ย เตยโศก เตยโศกใครแน่นะครับ เตยโศก เตยโศกใครแน่
เต้ยโศกเต้ยโศกให้เนี่ย เต้ยโศกเต้ยโศกให้เนี่ยยกมือแจแดอยู่ข้างเวที